ครับสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาพบแม่ใหญ่เพิ่นกับหลานเพิ่น
แม่ใหญ่อุ้มหลาน
ไหนหลานน่ะเบิ่งดูคือแน่คือแม่ใหญ่อยู่บ่
แม่ใหญ่เบิ่งอุ้มหลานเนี่ย
แต่บ่ลุยอีหลีคือแม่ใหญ่แท้
ลุยคือแม่ใหญ่ค่ะ อ้วนก็อ้วนคือแม่ใหญ่ <laughs> นอนเห็นอุ้ย เจ้านายแม่ใหญ่ก็เจ้านายแม่ใหญ่ก็กลับแล้ว
ก็ได้หลานพี่น้องเอ้ย
ใหญ่มา เยี่ยแม่ใหญ่ก็สิกลับไปนอนอยู่บ้านแล้ว ให้พ่อใหญ่อยู่กับป้า
อืม
แม่ใหญ่ก็สิกลับไปนอนเผาเฮือนบ่มีไผเผาเฮือน ใหญ่ก็ได้ ได้แต่ชาวนางเป็นต้องทำแขวเนาะ ตะเข็ดแขวนี่ ผูกผูกผูก ผูก
อืม
นะแกะมันนะ เป็นตะหุ่นเนาะ
นางก็นั่งเคียงข้าง
แต่นางก็นางเฮียงขาโอ้
หลานน้อยคนเดียว
ลงคลิปอยู่ยังไหม อุ้ยหาวหาวหาว โอ้ยอยากนอน
น่ะ
โอ้ยอาปากเต็มแงบอยู่ผ่อนลงแน่ ผ่อนลงแน่
เกิดมาสองเกิดมาบ่ฮอดสิบนาทีพี่น้องกินนมเองได้ อ๋อดูดนมได้เสยจ่อยจ่อยจ่อย มันเกิดมาสองสองปีบ่แล่นเข้าร้านค้าเบิดเป็นพวงสองพวงบ่บัดนี้ ขนมนี่
หลังไปยัง
หากถ้าเกิดมีเสียงรบกวนช่องพ่อน้องหล้าก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้อง
แท้ ไปเด้ อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อ พี่ที่ทุกผู้ทุกคนเบิ่งร้านหน่อยเด้อนี่
จุบุจุบุบ่
เบิ่งร้านหน่อยเด้อ เบิ่งร้านน้อยไม่ใหญ่เด้
พี่สาวชื่อปลาทูอันนี้น้องน้องสาวปลาทูอันนี้
อ
<laughs> ปลาทูอยู่ที่บ้านพี่น้อง
โอ้ร้านไม่ใหญ่ โอ้ หาวหาว
อ่า อ่า
โอ้โหอ้าโถยัน
บ่ค่อยบ่ค่อยสิให้เด้พี่น้อง เกิดมาก็ให้อ้อนน้อยก็
มัน
อ้อนนอนแล้วก็ตื่นมาก็กินนมกินนมแล้วก็นอนพี่น้อง
มันบ่จะหายน่าก็เกิด
เออ โอ้บางคนไห้เป็นไห้นะตื่น แล้วคลอดใหม่ จะคลอดยากขนาดตอน ลูก อยู่ในท้องตอนมันอยู่ในท้องเนาะ
แม่จนว่าสิเป็นลมบ่
แต่มีคนในบ้านมาคลอดเมื่อกี้มาคราวเดียวนะพี่น้องเจ็บแป๊บเดียวนึง
ได้เลย
คลอดเลยได้เลย
เมื่อแหละบ่
เออลูกแม่ใหญ่เซินเพิ่นบ้านน้อย นาโมงเนาะพี่น้องมาคลอดเรียบร้อยได้ผู้หญิงคือกันอีกนะก็ได้
คือข้างไผ
จังว่า
โอ้คือข้างไผ
มื้อนี้สามคนผู้หญิงเบิดสามเลยเนาะเข้าห้องเดียวกันเรียนๆเลยคนนี้คนแรกเนาะ คนแรกก็ผู้หญิงคนสองก็ผู้หญิงคนสองบ้านปากซองเนาะพี่น้อง คนที่สามบ้านนาโมงก็แต่บ้านนาโมงน้อยเนาะ ผู้หญิงเบิดพี่น้องเอ้ย
จักตุ่มอีหยังในตานี่
เช็ดให้ลูกให้หลานแหน่
เอาไปแกะมันแตกเองมัน
อืม
อุ้ยหาวหาว อุ้ย จะห่วงนอน
ป้าก็ได้ตุ้มโผมให้ก็ได้ มิดชิดคัก
อิดฉีดข้างโอ้ตุ่มโพม โอ้ยคือใจอยากขาดเด้บ่
แม่เพิ่นปล่อยแม่เพิ่นนอนเนาะพี่น้อง เพิ่นกินน้ำร้อนแล้วก็เพิ่นนอนกินน้ำร้อนแล้วก็นอนเพราะว่า เร่งน้ำนมเนาะพี่น้อง เพื่อสิให้น้ำนมมาเนาะพี่น้อง ก็เพื่อเหี่ยว ภาษาไทยเพิ่นก็ปัดปัสสาวะปัสสาวะออกแล้วก็ได้กลับบ้านเนาะพี่น้องหมอเพิ่นตรวจเบิ่งก็
เพิ่นนอนได้นอนอยู่
คนลาวเราก็เหี่ยวเนาะพี่น้องเหี่ยวออกเพิ่นก็กวดเบิ่งช่องคลอดเนาะพี่น้อง ก็ได้กลับ เมือรักษาอยู่ที่บ้านเนาะพี่น้อง ตาม
หูดังมัน
โบราณบ้านเราเนาะ
จะนอนก็ไปสั่ง
หน้าหน้าคือแม่ใหญ่คักดูอยู่ดอกคือแม่ใหญ่เพิ่นน่ะ เดี๋ยวนี้แม่ใหญ่ดูเบิด
ลมเป่าตาได้นี่
ฮะ
ลมเป่าตาแล้วรับได้นี่
เออ <laughs> เห็นแว่นก็บ่ แว่นก็เห็นบ่
เห็น
มาดู คนสายตายาวพี่น้อง สายตายาวพอน้องหลานะพี่น้องเอ้ยแค่บ่ใส่แว่นก็
ตีนยันตีนยันไม่ใหญ่นะตีนยันไม่ใหญ่นะพูดบอก พูด สะโพกจังยันแม่มันสะโพกแม่มันจะว่าโอ้โอ้โอ้เจ็บได้ยันมัน แข็งเห็นว่าแข็งมัน แข็งมันแข็งแข็งเลย เมื่อไรก็ขัดน้ำหอนยังมือเสาหันก็รู้ละอาบน้ำเมื่อไรก็ขัดน้ำเย็น
พ่อเพิ่นอยู่กรุงเทพยังบ่ได้เห็นยังยังบ่เห็นหน้าลูกเลยนี่ พ่อเพิ่นทำงานเนาะพี่น้องพู้นแหละตกเย็นสองทุ่มประมาณ สองสามทุ่มเพิ่นเลิกงานพู้นแหละเพิ่นสิได้เบิ่งเข้าเบิ่งในคลิปเนาะสิโทรมาหาลูกเพิ่น
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ตอน ตอนข้อยนอนบ่
เห็นแล้ว อัน
โอ้เพิ่นเห็นแล้วพี่น้องเพิ่นโทรมาหาเมียเพิ่นบ่
เออถ่ายรูปไปอีกแล้วก็
โอ้
ถ่ายมาแล้วก็ให้เมียให้เบิ่งอีกเพิ่นก็หยอกลูกเพิ่นได้
โอ้ยหาวพี่น้อง อุ้ยสิมาหาวดีแท้นี่
หยอกลูกเพิ่นได้
อืม
จ๊ะจ๊ะ หยอกลูกเพิ่นก็ได้ โอ้ยหลับ
เมื่อฮอดบ้านแล้วสิตั้งชื่อให้เนาะฟังเบิ่ง พ่อแม่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นสิตั้งชื่อหยัง
อยากสิซื้อแนวใดบ่
ถามผู้เฒ่าผู้แก่มา ถามพ่อถามแม่เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง <coughs> ถ้าหาก เอฟ ซี ตั้งชื่อก็คอมเมนต์มานะพี่น้องเนาะ
ซีกับคอมเมนต์มาบอกที่ตั้งชื่อให้บอก
โดย
พุ่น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 
ลูกสาวเนาะพี่น้อง
พุ่น
บ่
บ่ไหวจะถาม
<laughs> สาวนางก็หาวนะพี่น้อง
สอนช้างบ่ได้บ่ยังบ่แลง
เริ่มค่ำแล้ว
สิถามก่อน
ฮะ
สอนช้างได้
คัน
เออ
บ่
ฮะ
คันรถคันนั้นได้อยู่รถ
ก็รถมันนั่นแหละ
รถคันนั้นได้
อืมก็ได้
นั่ง
นั่นน่ะรถ
มันหนักได้สามสิบนั่ง
รถเฮาก็อยู่พี่
ได้คันน่ะ
กันน่ะได้สาม
เพราะมันอันนี้น้อยนะ
ขอยอยู่กลางไอ้นางอยู่ขอบมัน
อ่าอ่า ขอบ นั่งอยู่ท้าย
ได้น้อยๆ
<laughs>
อัดกันมาลงเลย
เมื่อทาง โรงเรียนก็ได้ทางมันทางทางดีนะ
เมื่อลงมาเขียนหั่นแหละ
เออระหว่างมันอยู่ผู้เดียว
ฮะ
ระหว่างที่อยู่ผู้เดียวแล้วค่ะ
อยู่กับพ่อมัน
กูเด้
เจ้า มันก็พอปานนั้นแล้วอันผู้ชายบ่ได้คืออยู่กับผู้หญิงไหน
เออ โอ้ยกู กูบ่ได้นอนได้ แข็งดี
บ่ได้เป็นคู่กันว่าบ่ พ่อบ่ว่าบ่เลยพ่อ
เปลี่ยนกันนอนนะกับลูก
ถ้าเธอระหว่างนอนเจ้ามันเอาหลานบ่เป็นเด้อ
<laughs> ปลุกแม่มันแหละ
แม่ก็ยังเอาบ่ได้เลยค่ะ
เออเอาบ่ได้แล้ว
<laughs> ปลุกแม่แอวชงนมไปให้ แอวแอวก็เอานมให้ให้มันกิน
ไก่ไผเนาะอันนี้เนาะ
ได้
ไก่ห้องหมอ อย่าไล่มันอย่าไล่มันสร้างมัน
เอ้ย หา
โหยเหมือนตาเลย
ตอนยังทันหาปวกบ่
เหมือนตาแล้วเหมือนตาแล้วนะ
ไง อากาศเย็นๆนะพี่น้อง
กลัวไปน้ำแดดน้ำลมได้จังหน่อยซ้ำ
แม่น
ไปน้ำแดดน้ำลม
อืมเอาพยายามหยอกมัน
โอ้
อืม
สามสามเดือนบ่มีเห็นหุ่น
อืม
จังหน่อยซ้ำนี่
หากเห็นหุงไว้ได้ช่วงเดือนเห็นมื้อ
อืม อืมจังหน่อยว่ามือเนี่ยเห็นไว้ เมื่อแล้วก็สิตัดผมให้ในเทให้มันเลย
บ่พาเพได้ ออกจากไผก่อน
ออกพู้นแล้วอยู่ พู้นไป
ได้เดือนหนึ่งแห่งดี
อืม อืม
จังแพ้
อ่า บ่ไห้บ่ฮ้องพี่น้องเอ้ย คุ้นฮู้ดีขนาด <laughs> มาวันนี้ก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หมดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องช่องพ่อน้องหลาเนาะ
โอ้ยมันยันจะได้
ขอขอบคุณหมดสุขุทุกคน เอฟ ซี เนาะพี่น้องอยู่ดีมีแรงหมดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง
สบายดี.